สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะวันนี้เช่นเคยกลับมาพบกับ ห้องเรียนครูเก๋ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะสอนคำศัพท์พื้นฐานภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชุดที่ 12 แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนตั้งใจเพื่อที่จะพัฒนาตนเองในด้านการอ่านการเขียน ถ้าพร้อมแล้วคำแรกเลยค่ะ คอลัมน์ อ่านว่า คอลัมน์ คำที่สองค่ะ คัคนาน อ่านว่า คัคนาน คำที่สามค่ะ คาเนชั่น อ่านว่า คาเนชั่น คำที่สี่ค่ะ คำสาป อ่านว่า คำสาป คำที่ห้าค่ะ คีย์บอร์ด อ่านว่า คีย์บอร์ด คำที่หกค่ะ คุณสมบัติ อ่านว่า คุณสมบัติ คำที่เจ็ดค่ะ ฆราวาส อ่านว่า ฆราวาส คำที่แปดค่ะ งอมแงม อ่านว่า งอมแงม คำที่เก้าค่ะ งานเมาลิด อ่านว่า งานเมาลิด และคำที่10ค่ะ งานนักขัตฤกษ์ อ่านว่า งานนักขัตฤกษ์ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับ 10 คำพื้นฐานภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับชุดนี้ขอให้นักเรียนไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้นักเรียนนะคะ อ่านและเขียนภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบชุดที่ 12 เพียงเท่านี้ พบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ